สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้คือไฟใบพัดนะครับเป็น 8 ใบพัดโอ้โหถ้าเกิดเป็นพัดลมนี่เย็นสุดๆเลยนะรุ่นนี้เนี่ยความเส้นผ่าศูนย์กลางเขาอยู่ที่ 50 เซนครับเป็นหลอดที่ใหญ่มากนะครับใหญ่เท่ากับความยาวเท่ากับแขนเราแขนหนึ่งเลยนะ นี่นะครับขนาดอยู่ที่อยู่ที่ 450 วัตต์แล้วรุ่นนี้ไม่ใช่310 วัตต์รุ่นนี้ 450 วัตต์แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ 45,000 Lumens นะมีแสงขาวแล้วก็แสง warm นะครับดูนะครับตัวนี้เขาจะเป็นแก้วใสนะครับมันทำให้สว่างขึ้นนะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับเปิดไฟเมื่อกี้ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยขั้วเป็นขั้วเกลียวธรรมดาทั่วๆไป สว่างสุดเลยดูดิ อย่างกับสปอตไลท์ครับเพื่อนๆครับอันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะที่ต้องการเอาหลอดไฟเนี่ยไปโชว์สินค้านะครับหรือว่าจะทำแบบบ้านผมก็ได้นะบ้านผมก็เอาไว้บ้านผมก็ใช้ติด เพดานนะครับแต่ของผมเนี่ยใช้เป็นรุ่นเก่านะบ้านผมก็จะใช้เป็นรุ่นแปดใบพัดเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันจะหลอดมันจะเป็นขุ่นๆนะครับมันจะสว่างไม่เท่าตัวนี้ตัวใหม่นี่สว่างกว่าเดิมอีกนะครับมีทั้งแสงขาวแสง warm เพื่อนๆสามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับหลอดตัวนี้ก็กันน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใบพัดเนี่ยสามารถปรับได้นะครับปรับทิศทางได้เพื่อเราต้องการส่องไฟไปบริเวณซ้ายมากๆหน่อยเราก็ปรับได้นะครับส่องไปขวามากๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ปรับชี้ใบพัดได้นะครับนี่โห ตอนนี้ผมบอกตรงๆแล้วผมต้องการอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหม ผมต้องการแว่นกันแดดมากเลย <laughs> หน้ามืดแล้วแสงสว่างมากแต่ว่าเหลือเชื่อนะเพื่อนๆครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้ารู้ว่าเวลาแบบเราไปตามงานประจำปีหรืองานวัดเนี่ยร้านที่มีหลอดสว่างๆเนี่ยครับได้เปรียบมากนะครับในการขายของเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับจะเชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามาซื้อกันได้มากกว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สว่างมากๆนะครับสว่างแทบจะสว่างที่สุดในปัจจุบันนี้แล้วอยากให้เพื่อนๆนะครับได้เอาไปทดสอบกันนะครับราคาไม่แพงนะครับรุ่น 450 วัตต์นะครับตัวนี้นี่มีพี่ไทยแล้วนะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับนี่เป็นขั้ว E27 เป็นขั้วธรรมดานะครับ มีมกนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนต้องการสั่งซื้อเข้ามานะครับสั่งเข้ามาได้เบอร์นี้เลย 0806555805 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ไลน์นะครับมีเก็บเงินปลายทางสินค้าเราจัดส่งทุกวันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ